สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยเนาะ แอดว่าแหละทำไมนอนหลับฝันดีนะคะ ป่วยแน่เลย ฮานอยของวันที่ 15 นะคะ แอดก็มาสรุปให้นะคะ สูตรของร้านแอดมันชอบเข้านอยปกเนาะ เข้าไปที่ 6797 นะคะ แต่ว่าวันนี้ให้นางทำให้ไม่ทันนางขึ้นเขาไปแล้ว ได้แต่หวยลาว มาดูกันนะคะ เราก็แตกไปนะคะ แอดเจาะเข้า 493 32 332 เมื่อวานนี้ได้เฮกันเลยนะคะ เข้าในตารางเนาะ ตารางนะคะ ตารางแตก 493 332 32 93 93 แล้วก็ 25 แต่ว่า นางก็ไปแตกพวกไอ้นี่อยู่นะคะ แตกหลายหน่อยอยู่ค่ะเมื่อวานนี้ เนาะ ก็นี่แหละค่ะว่าวันนี้แอดเขียน 3 ตัวให้เขียนไปเขียนมาได้เยอะมากเลยนะคะ เอาไปพิจารณากันดูเด้อทุกคน ได้เยอะมากเลยนะคะ เขียนเพลินไปหน่อยนะคะ ขออภัย โอ้ย มาบอกให้แอดจัด 3 ตัวให้แอดก็จัดเต็มโดดแล้วค่ะ แบบบ่เกรงใจ แบบบ่เกรงใจเงินในกระเป๋า เอาก็เลือกกันเอาเด้อ แต่ว่าในตารางแน่นอนสุดนะคะ ตารางนี่เข้าทุกวันเลยนะคะ แต่ว่าจะไปหวยไหนเท่านั้นแหละค่ะ ใครจับได้แอดดีใจด้วยนะคะ ช่วงนี้แอด ทะเลถลายหน่อยนะคะ จบคลิปนี้ก็จะสรุปหวยไทยให้แล้วนะคะ จะได้หมดไอ้นี่ แค่อัดคลิปเฉยๆแอดก็เมื่อยแอดก็ขี้เกียจเนาะทุกคน โอ้เป็นตาบ่มีเป็นตาบ่ได้เฮ็ดหยังกินดอก แอดว่าถ้าแอดบ่ได้ผัวก่อนนี่แอดคือสิบ่ได้ผัวดอกค่ะชาตินี้แอดขี้คร้านคักค่ะ แอดมีแต่กินแล้วก็นอน แล้วก็เป็นไข้เป็นอยู่แค่นี้ค่ะหมดปี ทุกขลาภเขาเอิ้นทุกขลาภโอ้มื้อคืนดีใจคักเด้อเฮ้ย ใกล้ปีใหม่แล้วโอ้ปีหน้าเฮงๆรับทรัพย์เนาะเอามาดูฮานอยของวันที่ 15 นะคะ 012 นะคะ 012 วิ่งรูดให้ไปที่ 01 นะคะ เอ๊ะ0ทำไมมาอีกเนาะเนาะ ให้ไปที่ 01 นะคะ 07 08 09 นะคะ 17 18 19 27 28 29 นะคะ เม็ดเดียวให้ไปที่ 201 นะคะ เมื่อวานนี้เสียดายแอดไม่ได้เอาเม็ดเดียว 23 ขึ้น ผ่านแล้ว ปกติจะเอาตัววิ่งรูดตัวนี้ขึ้นนะคะ คิดหลายพี่น้อง คิดหลายมันก็มักเป็นแนวนี้ล่ะ ตัวที่แอดวงกลมให้คือเอามาทำ3ตัวได้เลยนะคะ 069 169 แล้วก็ 269 นี่ก็เป็นตัวแปลงของเขาออกมานะคะ มาดูในตารางกันนะคะ 028 นะคะ 028 1796 นะคะ เหมือนวันนี้เลขจะสูงเลยทุกคนที่แอดติ๊กติ๊กไว้ให้นะคะ เหมือน 8 จะมาแล้วนะคะ 868 อะไรอย่างเงี้ย ลองเอาตารางไปวินดูนะคะ เหมือนโอ้ยตารางเข้าดีได้ทุกคน ทำตารางให้นี่สำคัญได้อย่าดูแต่รอบนอกได้อีตารางนี่สำคัญนะคะ เข้าทุกวันเลยทั้ง3ตัวแล้วก็2ตัวนะคะ ที่พวกรอบนอกนี่เป็นตามใจแอดนะคะ แอดก็หาจับให้ใครชอบก็พิจารณากันดูนะคะ นับวันยิ่งเยอะเดี๋ยวแอดจะคัดให้อยู่ ยิ่งจับยิ่งเยอะนะคะ โอ้ยแอดว่าเลี่ยงมากอีกคักๆว่ะเอ้ามึงเพื่อนบ่มีเลี่ยงเนาะ เออว่ะเลี่ยงหายเฮ้ย มา 012 นะคะ 010 029 090 นะคะ 812 810 892 แล้วก็ 890 นะคะ ทุกคน เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ไม่มีตัวนงตัวเน้นหรอกค่ะ มีแต่เลขฝันนี่แหละ ฝัน 184 เนาะ เพิ่นมาบอกว่าหวยออกและเด้อ 184 เพิ่นว่าแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย มักกะจัดบ่มักกะผ่านเนาะ แอดก็เอามาเว้าสู่ฟังค่ะ เป็นผู้หญิงค่ะ รอบนี้เป็นผู้หญิงนะคะ ช่วงนี้แอดเวลาแอดอัดคลิปแอดจะรีบๆพูดนะคะ เหมือนแอดจะหายใจไม่ออก แอดหิวข้าวอย่างเดียวเลยนะคะ ทุกคน แอดว่าแอดโยโย่เนี่ยเลย เพราะว่าเหมือนแอดหยุดกินยาแล้วนะคะ ยาลดความอ้วนเนาะ แอดไปลดหุ่นได้บ่พออาทิตย์แอดขี้คร้านลดแล้วค่ะ อ้วนก็ซ่างมันเถอะ <laughs> เดี๋ยวจังลดใหม่ใกล้ๆปีใหม่ก่อน อาทิตย์นี้ขอกินก่อนนะคะ ช่วงนี้แอดติดขนมค่ะ ติดซาลาเปา ติดขนมที่เป็นพวกแป้งๆทั้งนั้นเลยนะคะ แอดว่าแอดโยโย่ยาแน่เลย ทุกคนอย่าไปหากินเด้อ แอดก็กินมาตลอดชีวิตนั่นเลยค่ะ แต่ว่าก็เนาะ เดี๋ยวก็กลับไปกินอีกค่ะ บอกแต่คนอื่นนะคะ หิวค่ะทุกคน หิว หิว พอกินเสร็จแล้วก็ง่วงนอนเนี่ย ตัวอ้วนเลยค่ะ แอดว่านะคะ แอดก็ไม่อยากทำหวย แอดขี้เกียจนะคะ เนี่ย เวลาไหนที่กินยาลดหุ่นนะคะ กินยาลดความสวยนี่ดีดมากเลยนะคะ นี่เขากำลังแอดดูใน TikTok เนาะ เว้าเศร้าเว้าเรื่องหวยแล้วได้บาน เรื่องหวยก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่โตกงโตกันนี่ มักตัวใดก็จัดโลด แอดไปดูใน TikTok นะคะ มีอะไรนะ เขากำลังฮิตชากันตอนนี้ บ้า เป็นตาจัดแท้ล่ะ แต่ว่าได้น้อยจังเลยนะคะ วันหนึ่งแอด ถ้าแอดกิน2ซอง บู๊ เดือนหนึ่งคือเป็นตะหมดหลายถูกปะ เดี๋ยวจะลองลดหุ่นด้วยตัวเองก่อนนะคะ ถ้าไม่ไหวก็จะสั่งมากินอีกนะคะ ยาตัวเก่ามันเอาไม่อยู่แล้วค่ะ ยาตัวเก่า ยาตัวเก่าเหมือนมันโยโย่นะคะ เอานี่แหละค่ะทุกคน หวยก็ตามนี้เลยนะคะ แอดก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรแอดลืมนะคะ ช่วงนี้สติสตังไม่อยู่กับตัวนะคะ มีแต่หิวข้าวแล้วก็นอนนะคะ อัดคลิปทีไรหิวข้าวทุกทีเลยเป็นตะอัดอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ต่อไปก็คลิปหวยไทยนะคะ แอดขี้ขานเบาเหงาเนาะ เอาไปพิจารณากันเบิง ถ้าชอบก็จัดนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ก็ขอให้รอดปลอดภัยนะคะ ตัววิ่งรูดส่วนตัวแอดไปสูตรรวมอยู่แล้วนะคะ 012 เบิ้ลนะคะ แอดจัดเบิ้ลอีกนะคะ วันนี้ แอดสายเบิ้ลเด้พี่น้อง ฝนตกแดดออกแอดกับเบิ้ล วันนี้ขอให้ศูนย์มาอีกเถิดเนาะ แอดไม่ค่อยให้ศูนย์นะเดี๋ยวนี้ พอตอนที่มันมาศูนย์ไม่ให้ศูนย์นะคะ ตอนที่มันไม่มาให้ดีค่ะศูนย์สูตรก็ได้ สูตรก็เป็นจะเอาไปโยนเขาปลาค่ะ อุ้ยแต่ว่าเตะสามตัวดิเฮ้ย แอดสังเกตนะคะทุกคน มันชอบมาปก VIP ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสูตรเราเนาะ เอาก็พิจารณากันดูก่อนเด้อ ใครจับทางสูตรได้ก็ดีใจด้วยนะคะ แอดก็งมอยู่ในนี้แหละค่ะ แอดก็ไม่ได้ไปหมดทุกตัวนะคะ หาเลือกเอาส่วนมากก็เอาในตารางเหมือนทุกคนนะคะ วินในตารางแอดวินทุกตัวนะคะ ทุกคน ถือมาโลดออกตัวใดก็มาโลด แอดแทนคาหนึ่งก็ศูนย์นำเกือบครบ10ตัวค่ะ จัดหนักเลขตัวเองนี่แหละ ไม่รู้เขียนครบไหมคะ เลขบ้านเลขรถ โอ้ยออกให้ข่อยนี่แม่หวยไทยข่อยอยากถือรางวัลที่หนึ่ง เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสรุปหวยไทยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ